ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีพ่อค้ากำลังจะไปไหนกันเอ่ย พ่อค้าเล่นะครับ นี่เห็นไหม <laughs> อันนี้คือพ่อค้าเล่จริงๆนะ อืม ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับว่าพ่อค้าพวกนี้เขาจะเดินไปตามทะเลทรายด้วยนะครับ เห็นไหม จะมีพ่อค้าสามคน มีนักรบสามคน แล้วก็อูฐสี่ตัวนะครับ จะเดินไปอย่างนี้เลยนะ เขากำลังจะเดินไปที่หมู่บ้านหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ไปดูที่หมู่บ้านสิ มีคนอยู่หรือเปล่าเอ่ย หมู่บ้านยังไม่มีคนอยู่ สงสัยเขามาจับจองที่ตรงนี้ไว้แล้วนะครับ นี่เลยเขากำลังเดินมาละ โอเค เรามาเปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวินมินอีกแล้วนะ คลิปนี้นะครับก็จะพามาทดลองอะไรกันอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามีน้องเขาอยากจะให้ลองทำดูนะครับ ก็เมนเข้ามาในช่อง YouTube เนาะ ก็คือทรายดูดบวกกับของเหลวอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเนาะว่าทรายดูดบวกกับของเหลวอย่างอื่นเนี่ยจะได้ออกมาเป็นอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เตรียมถังลาวาถังน้ำแล้วก็ถังน้ำผึ้งไว้นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมรู้ก็น่าจะมีอยู่สามอย่างเลยนะที่เป็นของเหลว <laughs> อาจจะมีอย่างอื่นอีกนะครับ ก็ผมจะใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องมือแก้ไขภูมิประเทศนะครับ ปกติเราจะหาบล็อกที่เป็นบล็อกของเหลวของลาวาไม่ได้เนาะ ในแถบเครื่องมือก็ไม่มีนะครับ ลาวาไม่มีนะ ไม่ใช่ลาวา เอ่อ ทรายดูดนะครับ ชอบหลงเป็นลาวาอีกแล้ว อ่ะ ไม่มีนะครับ เห็นไหม จะมีแค่ทรายปกติ นี่ ทรายตัวนี้ แล้วก็อะไรทรายๆสักอย่างหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ย เนี่ย เนี่ย อันเนี้ย ก้อนทรายนะครับ ก้อนถอน อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ก้อนทรายแหละ อ่า เราก็จะต้องมาที่ตรงเครื่องมือแก้ไขภูมิประเทศตรงนี้นะครับ ถึงจะเจอนะ อ่า แล้วก็คลิกไป เราก็จะกดตัว R นะครับ บนคอมพิวเตอร์ก็กดตัว R เนาะ แล้วก็เลือกไปที่บล็อกของเหลวนะครับ ของเหลวก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือทรายดูดบวกกับของเหลวที่มีทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะลองกับพิษด้วยนะ อืม ก็คือมีพิษกับพิษร้ายแรงนะครับ เอามาสักอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ ทรายดูดมีทรายดูดคงที่กับทรายดูดธรรมดานะครับ มีน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งนิ่ง อ่ะ ตามนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองกับพิษก่อนนะครับ ลืมเลือกอ่ะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเลือกเป็น อยู่ไหนเอ่ย ทรายดูดมา ถ้าเราวางทรายดูด ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อุ้ยเดี๋ยว อ๋อ มันลงไปด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าเราลงไปก็จะเหมือนจมลงไปเนาะ นี่ โอ้ ถือว่า เอาเรื่อง เอาเรื่อง เสียเลือดไหม ลองดูนะ อันนี้คือถ้าเราเข้าไปนะครับ นี่คือผมไม่ได้กดอะไรนะครับ มันก็จะไอ้นี่เนาะ ก็คือจะดูดเราลงมาอยู่ตรงกลางเลยนะครับ แล้วเราก็ขึ้นยากมาก ตอนนี้คือ ผมกด เอ่อ กระโดดเต็มที่แล้วนะครับ แบบเดินช้ามากนะ กว่าจะขึ้นจากทรายดูดได้นะครับ แค่อยู่ แค่เนี้ยก็เริ่มดูดแล้วเข้าไปแล้ว เห็นไหม ถือว่าอันตรายเนาะสำหรับทรายดูดนะครับ ชีวิตจริงก็อันตรายอ่ะ <laughs> โอเค เรามาเริ่มจากของที่ไม่มีในช่องเก็บของก่อนเลยเนาะ ก็คือ เอ่อ พิษนะครับ อ่ะลองดู เดี๋ยวผมขอสร้างพิษก่อน เดี๋ยวกด ทำไมกดไม่ขึ้น อ๋อ ต้องปรับเป็นโหมดแก้ไขก่อน มา เราไปที่ของเหลวนะครับ แล้วก็ขอเป็นพิษร้ายแรงแล้วกัน มา บวกเข้าไปเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ หรือเปล่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่า เอ่อ พิษเนี่ย มันจะไม่สามารถซึมลงมากับทรายได้นะครับ เห็นไหม มันจะลอยอยู่อะ ไม่สามารถ เข้ากับทรายได้นะครับ อ่ะ ตามนี้สำหรับพิษนะ ต่อไปเดี๋ยว เรามาลอง เอ่อ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งดีไหม โอเค น้ำผึ้งก่อนนะครับ ลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม อุ้ยเดี๋ยว น้ำผึ้งสลายทรายดูดได้เหรอ ได้หรือเปล่า เหมือนกับว่า เออ ใช่ไหม มันจะบักเห็นด้านล่างเลย ให้เรามองเห็นด้านล่างมั้ง ก็เหมือนกับว่าจะเข้ากับน้ำผึ้งไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับ ที่เห็นแบบนี้ก็คือน่าจะเป็นบั๊กแหละ น่าจะ ยังทำมาไม่สมบูรณ์ดีเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็จะเหลือกับน้ำกับลาวาเนาะ มา เรามาเริ่มที่น้ำกันก่อนเลยนะครับ น้ำบวกทรายดูด อุ๊ยเดี๋ยวกลายเป็นดิน อันนี้คือน้ำบวกทรายดูดนะครับ จะกลายเป็นดินนะ ดินหรือเปล่า อุ๊ยเดี๋ยวตกทรายดูด อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองทุบดูนะครับ น่าจะดินแหละ ดูเปอร์เซ็นต์การทุบแบบนี้ โอเคดินนะครับ ดินธรรมดาเลย โอเค ถ้าเป็นชีวิตจริงน้ำบวกกับทรายดูด มันก็จะกลายเป็นแบบ ก็จะเหลวๆเหมือนเดิมนะ <laughs> อ่ะ น้ำรู้แล้วนะครับ ก็คือจะกลายเป็นดินนะครับ อุ๊ย ตกลาวาอีกแล้ว เมื่อกี้บอกว่าเป็นตกลาวาไม่ใช่นะ ตกทรายดูด ต่อไปก็จะเป็นลาวาบวกทรายดูดนะครับ ก็จะได้เป็นยังไงเอ่ย เดี๋ยวลองดูกัน อะไรเอ่ย เป็นสีเทาๆ เป็นสีเทาๆนี่คืออะไรวะ <laughs> คุ้นๆไหม เข้า เข้าไปไม่ได้อีก ตรงนี้เป็นไอ้นี่อีก เป็นสีเทาอ่ะ ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เดี๋ยวจะลองดูกัน จะลองขุด เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวลองเทตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนั้นเป็นพิษนะครับ ไม่ได้อีกแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ มา เป็นสีเทาอ่ะ เอา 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 แมงป่องตกซ้ายดูด <laughs> ตาย ตาย ตายหมดทั้งสองตัว ลบห้าเลยเหรอ นกกระจอกเทศลบสิบห้า แมงป่องตายนะครับ อ่ะ ตรงนี้ อ้าว โอ้ย ลืมไป แป๊บหนึ่ง ไม่ได้อ่ะ ต้องย้ายที่หน่อยละ เพราะว่ามันเต็ม วางลงไป โอเค เดี๋ยวเราจะลองขุดดูนะครับว่าเจ้าบล็อกสีน้ำตาลนี่คืออะไรนะ สีเทาไม่ใช่สีน้ำตาล ลองขุดดู ได้เป็นไร ชึบ อุ๊ย อุ๊ย โดนดูด ไม่ได้อ่ะ คือบล็อกอะไรเอ่ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นพลั่วแป๊บ อุปกรณ์การขุดมาทั้งหมดเลย มา อีเตอร์ด้วย อีเตอร์ อีเตอร์เหล็กเลย อีเตอร์ก็มีแล้วนี่ โอเค มีเท่านี้ อุปกรณ์การขุด อันนี้ขุดได้ไหม พวกไทเทเนียม ไม่ใช่ พวกเพชร กลายเป็นพวกไทเทเนียมละ สีฟ้าๆอย่างนี้คือไทเทเนียมแน่นอน ไม่ได้นะ ไม่มีอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ แต่เป็นสีเทาๆ อ่ะลองอีเตอร์เหล็ก อุ้ยโดนดูด โดนดูด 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 ไปไหนไม่ได้แล้ว ตอนนี้ อ่ะขุดเลยแล้วกัน อุ้ยเดี๋ยว ได้ได้ ได้ ใช้อีเตอร์ขุดได้ นี่ไง ได้นะครับ ทรายสีเทานะครับ วัตถุดิบสำหรับการทำดินทรายสีเทาและอิฐทรายเทานะครับ หรือว่าจะเอาไปทำพวกไอ้นี่ก็ได้เนาะ ปกติมันจะอยู่กับไอ้นี่นะครับ อยู่กับแหล่งน้ำที่เป็นน้ำนิ่งอ่ะ ที่มันเป็นแอ่งน้ำอ่ะ ตรงไบโอมนั้นจะมีทรายเทาอยู่นะครับ เท่านี้เราก็รู้แล้วเนาะว่าถ้าเกิดว่าเราเจอทรายดูดนะครับ ปกติตอนนี้คือยังไม่สามารถตักได้หรือว่าหรือว่าตักได้ปะ <laughs> อ่ะลองตักดู ตักได้ไหม เอาเอาปรับเป็นโหมดการเล่นสิ ตักไม่ได้นะครับ อ่ะ ตักไม่ได้นะ เนี่ย หรือเปล่า เพราะว่าระวางตรงนี้เนาะ พยายามตักอยู่ หาจุดที่เราวางไปก่อน ไม่ได้นะ อืม คิดว่าไม่น่าจะตักได้นะครับ ไม่น่าจะนำมาใช้ประโยชน์ได้ในเร็วๆนี้ อาจจะต้องตามหาแหล่งของมันเอานะครับ แล้วก็เอาลาวาไปเทใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นจุดฟาร์มไอ้นี่แล้วเนาะ จุดฟาร์มทรายเทานะครับ เนี่ย ก็ขุดได้เรื่อยๆนะครับ นี่ ก็จะกลายเป็น ทรายสีเทานะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ แค่มาทดลองอะไรสั้นๆเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆได้ดูกันนะครับ ก็คือนำทรายดูดมาบวกกับของเหลวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิษ ลาวา น้ำ แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ ซึ่งไอเทมสองอย่างนะครับที่สามารถรวมกันได้แล้วมันจะกลายเป็นไอเทมอย่างอื่นนะครับ ก็คือน้ำกับลาวา ส่วนพิษกับ น้ำผึ้งเนี่ยจะไม่เป็นอะไรนะครับ ก็คือน้ำผึ้งเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะยุบลงไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็น พิษเนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับว่าน้ำเนี่ยสามารถเปลี่ยนทรายดูดให้กลายเป็นดินได้นะครับ ส่วนลาวาสามารถเปลี่ยนทรายดูดให้กลายเป็นทรายสีเทาได้นะครับ ซึ่งก็เป็นไอเทมที่ใช้งานใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันเนาะสำหรับดินแล้วก็ทรายสีเทานะครับ แต่ดินก็อาจจะหาง่ายหน่อยนะ <laughs> แบบใครอยู่กลางทะเลไงแล้วอยากได้ <laughs> อยากได้ดิน <laughs> นะครับ ก็ใครเขาจะไปหาดินกันตรงนั้นนะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ถ้าผมพูดผิดหรือว่าพูดไม่ถูกหรือว่าพูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยละกันเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่